อื่นนะฮะก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่สวนลุงทองใบนะครับ สวนลุงทองใบนะครับ เป็นสวนท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะฮะในเนื้อที่ประมาณ สี่สิบเก้า ไร่ที่เราให้ทุกท่านได้เข้าชมนะครับ แปลงแรกนะครับ ด้านขวามือนะครับ จะเป็นสวนที่ปลูกตั้งแต่สมัยคุณปู่ทองใบยังมีชีวิตอยู่นะครับ แปลงนี้นะอายุทุเรียนก็จะเฉลี่ยประมาณ สามสิบ ปีขึ้นไปนะครับ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวามือนะครับ ทุเรียนที่ท่านเห็นในต้นนะตอนนี้นะเวลานี้จะเป็นทุเรียนรุ่นที่สามนะครับ รุ่นหนึ่งรุ่นสองเราได้เก็บเกี่ยวผลผลิตไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ความพิเศษนะฮะของต้นทุเรียนด้านขวามือต้นนี้นะครับเขาจะเป็นต้นเดียวที่มีสองสายพันธุ์ในต้นเดียวกันนะครับ ด้านล่างนะฮะจะเป็นสายพันธุ์ชะนีส่วนด้านบนนะฮะจะเป็นสายพันธุ์หมอนทองนะครับ
ขยับมานี่นะ ขยับเข้าลงใน
เกิดจากการเสียบยอดนะฮะเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมนะครับ นะอันนี้ก็คือเป็นความชาญฉลาดของเกษตรกรในยุคสมัยก่อนนะครับ นะแปลงนี้นะครับก็จะมีมังคุดนะฮะป่าปนนะฮะมะปรางป่าปงแล้วก็ยังมีลองกองนะครับ อ่าลองกองด้านซ้ายมือนะ
ครับมาดูความ
ด้านซ้ายมือที่ท่านเห็นนะครับก็จะเป็นลองกองสายพันธุ์ตันหยงนะครับ
อลังการของสวนทุเรียนลุงทองใบนะครับนะ วันนี้เพจลุงแก้วมีความรักได้นำมาเที่ยวสวน
เป็นสายพันธุ์ที่นิยมนะฮะรสชาติค่อนข้างอร่อยนะครับเป็นสายพันธุ์ที่นำมาจากทางภาคใต้นะครับ
ทองใบ <laughs> ครับดูความสวยงามนะครับนะ
ตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวก็ติดตามนะครับก็ถือว่าสุดยอดนะครับนะลุงทองใบ
ด้านซ้ายมือนะครับที่เราเห็นกันนะฮะทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนะครับประมาณ
อายุทุเรียนเขาบอกว่านี่ประมาณสามสิบปีแล้วนะครับนะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับแปลงนี้นะครับ
นะครับ หมอนทองนะครับหมอนทอง
ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับปีนี้นะครับมังคุดต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะได้
ครับ แต่มีทัวร์ทุกท่านนะครับกำลังมาอยู่ที่นี้นะครับนะ
ผลผลิตค่อนข้างเยอะราคาค่อนข้างแพงนะครับ
นี่มาจากที่ไหนนะมาจากที่ไหนนะครับนะ
ล่าสุดเมื่อวานนะครับลูกน้องเก็บไปนะฮะก็
มาจากที่ไหนครับเออเวียงแก่นเชียงรายครับ
ขายในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
สายเวียงแก่นเออเวียงแก่น
ส่งออกนะครับเป็นที่นิยมมากนะครับสำหรับมังคุดในปีนี้นะครับ
ครับ <laughs> ครับ ครับสวนนะครับอายุนะครับไม่ต่ำกว่าสามสิบปีนะทุเรียนนะครับทุเรียน
นะเดี๋ยวเรามาแวะจุดบริการแรกเลยนะครับ
นี่ก็คือจังหวัดระยองนะครับจังหวัดระยอง
มาเที่ยวสวนลุงทองใบนั่งรถชมสวนก็จะต้องได้รับทานข้าวเหนียวนะฮะทุเรียนนะครับ
ข้าวเหนียวทุเรียนนะครับ
สไตล์สวนลุงทองใบนะครับ
มาแล้วครับสถานี
สำหรับท่านที่ชอบกินของหวานนะครับ สามารถรับได้มากกว่าหนึ่งถ้วยนะครับ
นี่ของหวานครับของหวานอ่าเบรก
อ่า นะครับ เดี๋ยวรับข้าวเหนียวทุเรียนกันก่อนนะครับระหว่างเส้นทางที่เราจะ
อันนี้เป็นขนมทุเรียนนะครับขนมทุเรียนโอ้โห
นำพาทุกท่านชมกันนะครับ
อร่อยมากนะครับนะเดี๋ยวครับโอ้ยสุดยอดครับ
ท่านที่ทานหมดแล้วนะครับด้านซ้ายมือนะครับมีถุงขยะนะครับสามารถทิ้งได้เลย
ด้านหน้าครับด้านหน้าด้านหน้านะ ครับบริการครับนี่ครับบริการให้นะนะครับ
ตอนนี้นะครับก็ด้านขวามือเราก็จะมีการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะฮะในช่วง
เอาส่งไปส่งไปครับนะเดี๋ยวก่อนนะครับ เอาครับ
รุ่นสองนะปลายๆนะครับ
จ้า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 
ก็จะมีการสาธิตตัดทุเรียนนะครับอยู่
ขนม ครับเอาส่งต่อ
ด้านขวามือนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะครับนะ
รับข้าวเหนียวทุเรียนกันก่อนนะครับ
ข้าวเหนียวทุเรียน
ก่อนที่จะเข้าไปชม
อ่ะ ข้าวเหนียวทุเรียน
สวนทุเรียนในแปลงต่อไปนะครับ
ครับข้าวเหนียวทุเรียน ครับอ่ะอ่ะใครรับใครรับอ่ะใครรับมาขนมทุเรียน
ความพิเศษของข้าวเหนียวทุเรียนสวนลุงทองใบนะครับเราไม่ได้ใช้ข้าวเหนียวมูนนะฮะจะเป็นข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวทุเรียน ท่านท่านเอาไหมครับท่านเอาไหม
ลองสักถ้วยไหมครับ
ดรเอาไหมเอาไม่เอา กินตอน ครับ
เนื้อทุเรียนที่เรามาใช้กันจะเป็นเนื้อทุเรียนหมอนทองนะครับ
เอาไปนะครับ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 เดินทางต่อนะครับ
รสชาติอร่อยนะฮะ
ผมได้กินก็โอ้โหสุดยอดแล้วครับนะนี่สถานีแรกนะครับนะ
ได้รับครบแล้วใช่ไหมครับถ้างั้นเดี๋ยวเราออกตัวเลยนะครับ
ครับผมไปเลยครับ
นะครับ
นี่ครับบรรยากาศชิวๆนะครับที่สวน
ด้านขวามือนะครับก็มีการเก็บเกี่ยว
ลุงทองใบนะครับนะ
นะฮะผลผลิตนะครับ ด้านขวามือ
อ่าดูเราจะดูไฮไลท์
สายพันธุ์ที่กำลังตัดกันนะครับ
ตรงนี้นะครับ
จะเป็นสายพันธุ์ก้านยาวนะครับ
ตอนนี้มาก้านยาวแล้วครับนะนะครับนี่มีเจ้าหน้าที่อยู่โอ้โหมีบันไดขึ้น
ด้านขวามือนะครับ มีกล้องวิดีโอนะฮะก็สามารถถ่ายได้นะครับ
ครับ
โอ้เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะคิดกับ
ครับดูดูสุดยอดครับสุดยอดครับ
ลองดูนะครับ ด้านบนนะก็จะเป็นคนขึ้นไปตัดนะครับผลผลิตดูนะฮะ
สอย อันนี้พันก้านยาวนะครับนะ
ด้านล่างก็จะใช้กระสอบในการรับนะครับ
เอ่ อโอ้มีการรับด้วยดู
มีท่านใดสนใจอยากจะลองรับไหมครับ
<laughs> ยังมง
ไม่นะครับ ผมเคยไปรับครับ สิ่งที่ได้กลับมาไม่ใช่ทุเรียนนะแผลครับ
ครับนี่คือทุเรียนนะครับนะ
ได้ครับ
พันก้านยาวนะครับอายุไม่ต่ำกว่าสามสิบปีนะครับนะตรงนี้นะครับ
ด้านขวามือนะครับเมื่อย้อนกลับไปประมาณสิบกว่าปีนะครับตรงนี้นะครับจะเป็น สวนยางพาราทั้งหมดนะครับ แล้วลุงปู่ปู่ทองใบนะครับ ก็เลยเห็นว่ายางพาราราคามันตกต่ำนะครับ ในช่วงนั้นนะฮะก็เลยโค่นยางพาราทิ้งนะครับแล้วก็ปลูกทุเรียนนะฮะสายพันธุ์หมอนทองนะต้องบอกว่าแปลงนี้ประมาณ
มาดูด้านด้านซ้ายนี่
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเป็นสายพันธุ์หมอนทองทั้งหมดนะครับ
ด้านนี้หมอนทองนะครับ
ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับ
ด้านซ้ายด้านขวาเนี่ย
ส่วนด้านซ้ายมือนะครับ ที่ท่านเห็นว่าเป็นต้นไม่มีกิ่งไม้นะครับ อันนี้เขาเป็นต้นมะปรางนะครับมะปรางเนี่ยเป็นผลผลิตของสวนลุงทองใบที่ได้ตั้งแต่ต้นปีนะครับ ต้นปีที่ผ่านมานะครับ ราคามะปรางก็อยู่ที่กิโลกรัมละประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ในช่วง เดือนมกราคมกุมภานะครับ ช่วงนี้นะครับ เราก็ได้ทำการตกแต่งตัดกิ่งนะครับทิ้งครับเพราะว่า
ครับจะให้ไกด์นำเที่ยวบรรยายให้ได้ฟังนะครับนะเพราะผมเป็นคนพื้นที่ไม่ใช่คนพื้นที่นะครับนะ
เนื่องจากว่าทุเรียนนะฮะเขาเริ่มโตแล้ว พอเริ่มโตเราต้อง ควบคุมให้มะปรางไม่สูงมากนะครับ
ฟังบรรยายไปด้วยนะฮะได้รับความรู้จาก
เพื่อที่จะให้ทุเรียนได้เจริญเติบโตได้สมบูรณ์แบบนะครับ
การ มาเที่ยวสวนลุงทองใบในครั้งนี้ดูดูนะครับเราจะให้ดูใกล้ๆสัมผัสใกล้ๆนะครับบรรยากาศนะครับโอ้โห
ด้านซ้ายมือ นะครับ มะปรางนะฮะก็สายพันธุ์ที่มาจะเป็นสายพันธุ์คล้ายๆสายพันธุ์ไข่นะครับ
โอ้สุดยอดครับ
เป็นมะปราง
นี่แหละ
ไม่ใช่มะยงชิดนะแต่เขามีลักษณะลักษณะเด่นก็คือลูกใหญ่นะครับ
ทุเรียน อืม
รสชาติหวานนะครับ หวานกว่ามะยงชิดนะฮะเพราะว่ามะยงชิดเขาจะมีรสชาติอมเปรี้ยวสักนิดหนึ่ง
กี่กี่กิโลนะกี่กิโลนะ กี่ไร่นะสี่สิบห้าละ
นะครับ
สี่สิบเก้า สี่สิบเก้าไร่นะพื้นที่ทั้งหมดสี่สิบเก้าไร่นะครับนะ ตรงนั้น
อ่านะครับเดี๋ยวผมมา
เขาจะเลี้ยวขวานะครับนะอ๋อนะ
แนะนำนะครับ วิธีการปลูกทุเรียนในยุคสมัยใหม่กับยุคสมัยเก่าแตกต่างกันยังไง ด้านขวามือเนี่ยจะเป็นปลูกในยุคสมัยเก่า เขาจะปลูกตามตามร่องนะครับ อ่าส่วนด้านซ้ายมือนะครับ ถ้าสังเกตจะเป็นในลักษณะของการกองดิน ข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงสำหรับสมัยใหม่และสมัยเก่า สมัยใหม่ข้อดีของเขาก็คือระบบรากทุเรียนเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาเกิดเชื้อโรคเชื้อราค่อนข้างน้อย เพราะเนื่องจากว่า
นี่ด้านด้านด้านซ้ายมือนะครับ
ทุเรียนเนี่ยไม่โคนทุเรียนไม่ถูกการ
ที่ผมกำลังให้ดูนี่คือแบบสมัยใหม่นะครับนะ
ขังน้ำนะครับ
น้ำจะไม่ขังนะครับ
อ่าอันนี้นะครับต้องบอกว่าทุเรียนเนี่ยเป็นพืชที่ชอบน้ำแต่ไม่ชอบอยู่บริเวณที่มีน้ำขังเยอะๆ
อันนี้ปลูกในสมัย เก่านะครับนะ
ถ้ามีน้ำขังเยอะๆเนี่ยจะส่งผลเสียต่อระบบรากนะครับ จะทำให้รากเน่าโคนเน่านะครับแล้วก็ต้นยืนต้นตายนะครับ
อ๋อนั่นก็ตายนะครับเนี่ยโอ้โห
อันนี้หมอน
ไอ้ที่ท่านเห็นนะฮะขวามือนั้นไม่ใช่มะกรูดนะฮะเป็นทุเรียนนะครับแต่ว่าเกิดเขาเรียกว่าเกิดตอนลูกเล็กๆ
<laughs>
เกิดศัตรูพืชแมลงนะครับมากัดกินนะครับ
อ่า
ก็จะทำให้
อันนี้มะปรางนะฮะอันนี้มะปราง
ทุเรียน ออกรูปทรงลักษณะแปลกๆนะครับคล้ายๆมะกรูดนะครับ
นะครับ เดี๋ยวเขาจะพาไปเที่ยวนะดูเนี่ยจะให้สัมผัสใกล้ๆเลยนะครับนะนะสำหรับท่านที่ไม่เคยมานะครับนะตรงนี้นะครับ
นะครับ
นี่โอ้โห
บริเวณนี้ที่ทุกท่านเห็นนะครับ ก็เป็นสายพันธุ์หมอนทองทั้งหมดนะครับ
หมอนทองทั้งหมด
รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่สามแล้วนะครับ จะได้เก็บเกี่ยวอีกทีก็ประมาณช่วง
หมอนทองทั้งหมดเลยครับนะ โอ้โห
ปลาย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 พฤษภาต้นต้นมิถุนายนนะครับ
ทุเรียน สวน ลุงทองใบนะครับ
ทุเรียนเนี่ยจะได้อายุเนี่ยถ้าเป็นทุเรียนหมอนทองนับตั้งแต่เขาเป็นลูกเล็กๆนะครับ
ดูด้านนี้
ประมาณนิ้วก้อย นับไปประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับ เราสามารถที่จะตัดลงมาได้เลยนะครับ
ร้อยยี่สิบวันนะครับความรู้นะครับนะ
ด้านซ้ายมือก็เป็นทุเรียนโบราณนะครับ เป็นทุเรียนหมอนทองที่ปลูกกันเป็นระยะเวลาสิบกว่าปีขึ้นไปนะครับ จะเป็นฝั่งซ้ายมือเนี่ยค่อนข้างสูงนิดนึงครับ
ดูระยงระยางนะครับที่เราโยงระยางในเขาตัด
เพราะเนื่องจากว่าแปลงข้างๆสมัยก่อนเป็นยางพารานะครับ
เก็บลูกไปเรียบร้อยแล้วครับนะฮะนี่เป็นรุ่นที่สามนะครับ
ต้นทุเรียนเขาก็เลยโตแข่งกับยางพารานะครับ
อืม
โดยเฉพาะริมด้านซ้ายมือสุดนะครับ จะสูงมากนะครับ เวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตก็จะเกิดความยากลำบากค่อนข้างที่จะต้องปีนขึ้นไป้สูง
โอ ใครชอบส่วนใครชอบทุเรียนนี่ก็สุดยอดนะครับเดี๋ยวดูนะฮะ
นะครับ แล้วก็จะเจอปัญหาเรื่องลมเวลาฝนตกพายุเข้านะครับ ก็จะทำให้ของเสียหายค่อนข้างเยอะ
สัมผัสได้นะฮะ เสียดายนะฮะที่
เราจึงต้องจัดเตรียมไม้ไผ่นะครับแล้วก็เชือกนะครับ
มือถือมันไม่มีกลิ่นเนี่ยไม่สามารถส่งกลิ่นไปได้อบอวลด้วยกลิ่นทุเรียนนะครับใน
โยงให้แน่นนะครับเพื่อที่จะรักษาผลผลิตเอาไว้
สวนทุเรียนของ
นะครับเพราะว่าในแต่ละหนึ่งปีเนี่ยเราได้ผลผลิตแค่ครั้งเดียวนะครับสำหรับเกษตรกรของเรานะครับ
ลุงทองใบนะครับนะ
ซ้ายมือที่เป็นกำแพงแนวรั้วนะครับ ก็จะเป็นต้นมะปรางทั้งหมดเลยนะครับ
ขออภัยนะครับเพราะว่ามันเป็นรถพ่วงนะครับไม่สามารถ
ลองมองด้านซ้ายมือนะครับ มองขึ้นไปด้านบนนะครับ ก็จะเห็นนะครับผลผลิตของลูกที่สามเรานะครับ ค่อนข้างเยอะมากนะครับ ด้านซ้ายมือเลยนะครับ มองขึ้นไปสูงๆนะครับ
ครับก็จะมีรถนำเที่ยวในสวนลุงทองใบนะ
ปีนี้นะครับสำหรับแปลงด้านซ้ายเนี่ยก็คิดว่า
ทั้งหมด สี่สิบเก้า ไร่นะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวอยู่ตลอดเวลานะครับนะดู
ช่วงรุ่นที่สามเนี่ยจะน่าตัดได้ประมาณสักยี่สิบกว่าตัน นะครับ
สถานทั่วไป
ค่อนข้างเยอะมากนะครับ ในราคาปัจจุบันนี้ส่งออกนะฮะอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทสำหรับหมอนทองนะครับ ไซส์ เอ บี ส่งออกหนึ่งร้อยเก้าสิบ ไซส์ C อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ในปัจจุบันนี้เราจะจำหน่ายหน้าสวนอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ
กับราคานะครับเนี่ยที่จังหวัดระยองนะครับหมอนทอง
สำหรับทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือตรงหัวโค้งนะครับ จะเป็นสายพันธุ์ชะนี เป็นเอ้ยโทษทีครับเป็นสายพันธุ์ก้านยาวนะครับ อ่านะฮะทุเรียนซ้ายมือสองต้นนะครับ
ก้านยาวหมอนทองนะ
สายพันธุ์ก้านยาวนะครับ ด้านซ้ายมือ
มีส้มโอด้วยเหรอ
สายพันธุ์ก้านยาวนะครับ เป็นสายพันธุ์ที่ต้องบอกว่ารสชาติอร่อยในบรรดาทุเรียนเนี่ยถือว่าเขาเป็นระดับต้นๆเลยนะครับ แล้วก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับ ปัจจุบันเราขายหน้าสวนอยู่ที่กิโลกรัมละสองร้อยบาทนะครับสำหรับทุเรียนสายพันธุ์ก้านยาว
ก้านยาว
ส่วนด้านขวามือนะครับ
โอ้โห
จะเป็นทุเรียนสายพันธุ์ชะนีนะครับ
นี่ชะนีครับ
อันนี้ปลูกตั้งแต่สมัยปู่ทองใบนะครับ
โอ้โหพันชะนีนะครับ
วิธีการสังเกตระหว่างทุเรียนสายพันธุ์ชะนีกับทุเรียนหมอนทองสังเกตยังไง ถ้าเราสังเกตที่ลูกนะฮะทุเรียนชะนีเนี่ยก้นเขาจะกลมๆนะครับ แล้วหนามเขาจะห่างๆใหญ่ๆ
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นทุเรียนหมอนทองนะครับ ก้นเขาจะแหลมๆหนามเขาจะทีๆถ้าลักษณะใบจะแตกต่างกันตรงที่ชะนีใบสั้นๆนะครับการ หมอนทองจะใบยาวๆเรียวๆนะครับ ด้านขวามือนะครับ ด้านซ้ายมือจะเป็นเงาะนะครับ ด้านใน เป็นเงาะสายพันธุ์โรงเรียนนะครับ เป็นสายพันธุ์ที่รสชาติอร่อยที่สุดนะฮะในสำหรับเงาะนะครับ
ครับมาดูบนบน ต้นทุเรียนนะครับเดี๋ยวดูเนี่ยเนี่ย
แล้วก็มีเงาะสามสีนะครับ แล้วก็มีเงาะสีนะครับ
นี่ชะนีนะครับชะนีเขาบอกว่าชะนีนะครับเดี๋ยวดูนะครับนะ
ที่เราปลูกกันเอาไว้ให้เกิดความร่มรื่นนะครับ
โอ้โห ระยงยางนะครับนะนี่แหละ
ในสวนลุงทองใบ นะครับ
โอ้โหนั่นแก่แล้วอายุประมาณสามสิบกว่าปีเนาะ
บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นจุด บริการไอศครีมทุเรียนนะครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง signature ของสวนลุงทองใบนะครับ
มาอีกสถานีหนึ่ง
มานั่งรถชมสวนแล้วนะครับ ต้องได้รับทานไอศครีมทุเรียนนะครับ
ไป
เดี๋ยวรับไอศครีมทุเรียนกันก่อนนะครับ
ครับมาแล้วครับนะครับ เอาส่งแล้วครับ
คนละหนึ่งถ้วยสองถ้วยได้เลยนะครับตรงนี้ถ่ายภาพได้เลยนะครับ
เอากินถ้วยได้เลยครับเอามานี่ครับ
วิธีการทานไอศครีมทุเรียนสวนลุงทองใบต้องบีบก้นนะครับ
ไอศครีมทุเรียนนะครับ
บีบก้นและมือป้องเอาไว้ไม่ให้ไอศครีมหล่นนะครับ
เอาเอาส่งมา
แต่อย่าลืมนะครับ อย่าอย่าไปบีบก้นคนอื่นนะฮะ บีบก้นถ้วยนะครับ
เอาไหมฮะ
อย่าบีบก้นคนอื่นนะจ๊ะ อ่า
โอ้โห อร่อยมากนะครับผมไม่ได้กินนะเอาหยิบเอาเลยครับหยิบเอาเลยครับหยิบเอาเลยครับส่งต่อต่อ ครับแล้วก็คือสปีดโบ๊ทนะครับนะก็จะมีนักท่องเที่ยวต่างๆนะครับมาดูสถานีจะมีรถนำเที่ยวอยู่สองสถานีนะครับเนี่ยก็จอดตรงนี้นะครับดู
ระวังสักครู่นึงนะครับ
นะครับ
อร่อยไหมครับรสชาติอร่อยนะครับ วิธีการทำไอศกรีมทุเรียนสวนลุงทองใบ
เดี๋ยวเดี๋ยว ต่อไปเลยลูกต่อไปเลยนะครับนะจะมีไอศครีมนะครับ
เนื้อทุเรียนล้วนๆครับ แล้วก็ใส่กะทินะฮะกะทิ แล้วก็ใส่เกลือหน่อยๆนะครับ
อร่อย
เพื่อให้ได้รสชาติที่อร่อยนะครับกลมกล่อมนะครับ โอเคนะครับ ถ้าทุกท่านได้รับแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะออกรถ
อ๋อตายละ
นะครับ อ่าไปเลยนะครับ ระวังรถนะครับ ระวังรถนะครับพี่ๆครับ
เรียบร้อยเลยครับ ครับไปต่อเนี่ย
ครับ
มาประเทศมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่แหละครับ
พื้นที่บริเวณนี้นะครับที่เรากำลังจะนั่งรถผ่านนะครับ
อร่อยอร่อยนะครับ
จะเป็นพื้นที่ที่ทางสวนลุงทองใบได้จัดเตรียมเอาไว้
ทุกคนอร่อยอร่อยนะครับ
เพื่อให้ลูกค้าได้เข้ามาทานบุฟเฟ่ต์นะฮะในบรรยากาศร่มรื่นนะครับ
ครับนี่ก็คือสวนลุงทองใบนะครับนะ
ปีนี้สวนลุงทองใบเราก็เปิดบุฟเฟ่ต์ผลไม้ท่านละหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ
อันนี้ก็คือลูกค้านะครับนะมีผลไม้ต่างๆนะครับนะดู
ผลไม้ที่ทุกท่านจะได้ทานในงานบุฟเฟ่ต์ก็จะมี
ในความสุขสวย สดใสนะครับ ใครที่ยังไม่เคยมา
เงาะมังคุดลองกองนะฮะสละสุมาลีรวมถึงทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนะครับ
ขอให้ไปติดตามเพจดวงแก้วมีความรักนะเดี๋ยวผมจะลงให้นะครับว่าเรามาถึงสวนพอดีเลยครับนะดู
บรรยากาศก็จะร่มรื่นมากนะฮะ บริเวณนี้
นี่คือบริเวณสวนของ ลุงทองใบนะครับอยู่ที่จังหวัดระยองนะครับนี่แหละ
ส่วนด้านหน้านะครับทั้งซ้ายมือและขวามือของผมนะครับก็เป็นจุดถ่ายรูปนะครับ ท่านใดที่มาท่องเที่ยวสวนลุงทองใบต้องมาถ่ายรูปคู่กับทุเรียนลูกใหญ่นะครับเพื่อที่จะเก็บเป็นที่ระลึกนะครับว่าทุกท่านนะครับได้มาท่องเที่ยวกับสวนลุงทองใบแล้วนะครับ
นี่แหละครับตรงนี้เขาจะต้องถ่ายรูป
ในแต่ละปีเราก็จะพัฒนานะฮะตกแต่งนะฮะจุดถ่ายรูปที่แตกต่างกันปีนี้นะครับเราเลือกที่จะใช้ในลักษณะของ colorful นะฮะสังเกตนะครับว่าสีสันนะฮะก็จะมีมากขึ้นนะครับสำหรับในปีนี้
มีรถนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวงาน
นะครับ แปลงด้านล่างนะครับก็จะเป็นแปลงทุเรียนนะฮะ
แปลงทุเรียน
สายพันธุ์หมอนทองนะครับประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีก้านยาวนะครับพวงมณีนะครับนกกระหยิบนะฮะแล้วก็รวมถึงชะนีนะครับอยู่ด้านในนะครับ
มีทุกอย่างเลยครับนะที่สวนลุงทองใบนะครับนะก็ที่ว่าใครจะมาเที่ยวนะครับนะ
แปลงนี้นอกเหนือจากทุเรียนนะครับก็จะมีมะปรางนะครับ
ก็จะมีรถนำเที่ยวลักษณะแบบนี้ก็จะมี
และสิ่งที่เยอะไม่แพ้ทุเรียนก็คือมังคุดนะครับ
มัคคุเทศก์มาช่วยบรรยายถึง
เรามีราชาผลไม้ก็คือทุเรียนเราต้องมีราชินี
สวนแต่ละข้างข้างซ้ายข้างขวาว่าจะมีผลไม้ประเภทอะไรนะครับนะ
ก็คือมังคุดนะครับ เวลาท่านใดที่ทานทุเรียนเยอะๆและรู้สึกว่ามันร้อนในนะครับให้ทานมังคุดตามเข้าไปเยอะๆนะครับเขาจะมีฤทธิ์ไปดับร้อนได้นะครับตรงนี้นะครับสำหรับ
อ๋อ ถึงว่าแล้ว
มังคุดนะครับ และมังคุดนะครับนอกเหนือจากเนื้อเม็ดนะครับเปลือกนะครับเขายังเป็นที่นิยมนำไปสกัดนะครับเป็นยานะครับเป็นยาแพทย์แผนไทยนะฮะทางเลือกนะฮะช่วยในเรื่องของภูมิต้านทานนะฮะแล้วก็ต่อต้าน
นี่นะครับ
สารอนุมูลอิสระในร่างกายได้ดีมากนะครับสำหรับมังคุดนะครับ
มังคุดนะครับ <laughs> ทุเรียนนะครับทุเรียน ทุเรียนนะจะพาไปใกล้ชิดโอ้ยเออครับบรรยากาศเอ้ยบรรยากาศ
<laughs> วันนี้ทุกท่านโชคดีมากนะครับมาในบรรยากาศที่ร่มรื่นนะ
เออ ครับ ครับบรรยากาศร่มรื่นเหลือเกิน
เพราะว่าก่อนหน้านี้นะฮะระยองนะสามสิบห้าสามสิบหกองศานะครับ
ครับแล้วก็ดู ดูครับทุเรียนนะครับนะ
วันนี้ร่มรื่นมาก เป็นการนั่งรถชมสวนแบบชิลๆ
เออใครมา ถือว่าท่านโชคดีนะครับที่ชมเพจนกแก้วนะครับนะจะให้ท่านดู
โชคดีมากครับโชคดีมาก
บรรยากาศของ สวนลุงทองใบนะครับนะทุกท่านนะครับมีความสุขเหลือเกินนะครับนะดูข้างใน ชิวๆเลยครับนะ
เดี๋ยวท่านใดยังไม่เคยเห็นสายพันธุ์นกหยิบนะครับเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะฮะในโค้งสุดท้ายนะครับ
ก็สุดยอด ครับครับ
เราจะเห็นอยู่หนึ่งลูกครับสายพันธุ์นกหยิบที่เป็นที่นิยมใน กลุ่มผู้บริโภคในณปัจจุบันเลยนะฮะรสชาติเขาอร่อยไม่แพ้ก้านยาวเลยนะฮะอร่อยกว่าหมอนทองค่อนข้างมากนะครับสำหรับทุเรียนสายพันธุ์นกหยิบนะครับจัดจำหน่ายในราคาไม่แพงด้วยฮะตอนช่วงเราออกมาขายเราขายอยู่แค่กิโลกรัมละร้อยห้าสิบถึงร้อยแปดสิบบาท
อ๋อ ครับครับ อ่า
นะครับ
ครับดูทุเรียนนะครับนะ
สำหรับท่านที่อยู่จังหวัดเชียงรายแล้วสนใจอยากจะปลูกทุเรียนนะครับ
ครับ
ผมแนะนำนะครับว่าให้สังเกตที่บ้านท่านนะครับ ว่ามีแหล่งน้ำเพียงพอไหมนะถ้าแหล่งน้ำไม่เพียงพอนะครับ ผมแนะนำเลยว่าไม่ควรปลูกทุเรียนครับ เพราะว่าทุเรียนนะครับ
อ๋อ
เป็นพืชที่ต้องการน้ำมากในช่วงเวลาที่เขามีลูกนะครับ ถ้าน้ำไม่เพียงพอนะครับ ก็จะส่งผลต่อลูกนะฮะต่อผลผลิตนะครับ แล้วก็จะร่วงได้นะครับ
เอา
ตรงนี้นะนี่ก็เป็นข้อควรระวังนะฮะสำหรับคนที่ต้องการจะไปปลูกทุเรียนนะฮะในถิ่นบ้านเกิดของแต่ละท่านนะครับ
ครับ
ต้องดูว่า
นี่ครับผมจะให้
แหล่งน้ำเพียงพอไหมนะครับ
เข้าใกล้ถึงบรรยากาศทุเรียนนะ
โดยที่แหล่งน้ำไร่ไซส์นี้ที่เราขุดนะฮะก็ประมาณหนึ่งไร่นะครับ
โอ้โหสุดยอดครับสุดยอดโอ
น้ำในหนึ่งไร่นี้เราใช้ลด้เพียงแค่สองถึงสามแปลงเท่านั้นนะครับ
ย ดูดิครับ สุดยอดครับสุดยอดสุดยอด มีทั้งมังคุด มะปรางทุเรียน ส้มโอเงาะในสวนนี้หลากหลาย
นะฮะเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเข้าชม ทุเรียนสายพันธุ์นกจิบนะครับ มีอยู่ลูกเดียวครับ
นี่คือ นี่คือมีทั้งหมดสี่สิบเก้าไร่นะครับนะ
อ่า
นี่นะครับมังคุดนะครับมังคุด
นะครับ ด้านขวามือของทุกท่านครับ เห็นไหมฮะด้านขวามือนะครับ
อ๋อ นี่ได้พันธุ์อะไรนะครับ
อันนี้ครับเป็นสายพันธุ์นกหยิบครับ
นก
นกหยิบครับ
นกจิบ
เป็นสายพันธุ์อ่าต้องบอกว่าณปัจจุบันนี้ค่อนข้างที่จะร้อนแรงมากนะครับ ลูกค้านะครับตามหาวิ่งหานะฮะสายพันธุ์นกหยิบหรือนกกระจิบเนี่ยครับสายพันธุ์นี้นะครับเป็นรสเป็นสายพันธุ์ที่
ครับ
มีเอกรสชาติเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับตรงนี้นะครับ อ่านะครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านเดินทางต่อนะครับ
นี่สายพันธุ์นกจิบนะครับมีลูกเดียวใน
สุดท้ายนะครับ ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ สวนลุงทองใบนะครับ เปิดท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะฮะทุกวันที่ สิบสาม เมษายนของทุกๆปีนะครับนะฮะเราจะเปิดท่องเที่ยวนะฮะใน สิบสาม เมษายนของทุกๆปีนะฮะสิ้นสุดก็จะประมาณปลายมิถุนาหรือไม่ก็ต้นกรกฎาคมขึ้นอยู่กับผลผลิตของแต่ละปีนะครับ ถ้าผลผลิตของแต่ละปีหมดเร็วเราก็น่าจะสิ้นสุดประมาณมิถุนาแต่ถ้าหมดช้านะครับ
ดูมังคุดนะครับมังคุดนะครับมังคุด
มีทุเรียนมากเราก็จะปิดประมาณกลางกลาง กุมภาพันธ์กลางกลางกรกฎานะครับ
สวนลุงทองใบ
ปีนี้สวนลุงทองใบนะครับ เปิดให้ซื้อชั่งนั่งทานด้วยนะครับนอกเหนือจากทานบุฟเฟ่ต์นะฮะ
ซื้อช่างนั่ง ซื้อช่างนั่งทานนะครับ
ท่านที่ทานทุเรียนไม่เก่งก็สามารถซื้อชั่งนั่งทานได้ตามบริเวณที่เราจัดเตรียมไว้ได้เลย
โอ้โหสุดยอดครับ พอแล้วนะครับก็ใกล้จะถึงไคลแม็กซ์แล้วที่เราลงครั้งแรกนะครับเนาะก็จะถึงจุดที่เรามาจอดรับประทานอาหารและก็บุฟเฟ่ผลไม้นะครับ
ส่วนลานบริเวณด้านหน้านะครับทั้งด้านซ้ายและด้านขวามือของทุกท่านที่ท่านเห็นนะครับ ก็จะเป็นจุดจำหน่ายสินค้าของสวนลุงทองใบทั้งหมดนะครับนะไม่ว่าจะเป็นพี่ป้าน้าอานะครับลูกหลานของลุงทองใบก็มีสิทธิ์มาขายทุเรียนในบริเวณนี้ทั้งหมดเลยนะครับ วันนี้นะฮะก็มีของฝากมากมายหลากหลายชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนทอดนะครับ ขนุนทอด ทุเรียนกวน กะปิน้ำปลานะฮะสลัดลอยแก้วไวน์นะครับมี
อันนี้ ผลิตภัณฑ์ของลุงสวนลุงทองใบนะครับ
ให้ทุกท่านได้เลือกช้อปปิ้งนะฮะมากมายเลยหลากหลายชนิดเลยนะครับ
เอ่อมีคนสวยๆด้วยนะครับนะ
สุดท้ายนี้นะครับสวนลุงทองใบนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากจังหวัดเชียงรายนะครับ
ครับ
ที่มานั่งรถชมสวนกับสวนลุงทองใบนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณมากครับ มีอีกรอบหนึ่งเหรอครับโอเค
เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 
อ๋อโอเคครับ
ถ่ายจับนี่เดี๋ยวครูจะ
สี่คนใช่ไหมครับเรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญเลย
ครูครูครูจะถ่ายจะถ่ายให้ครูเดี๋ยวจับอย่างนี้นะครูจะมา ครับวันนี้อีกครั้งนึงครับนะวันนี้มาเที่ยวสวนลุงทองใบนะครับมาเที่ยวทั้งหมดสี่สิบเก้าไร่เรียบร้อยแล้วนะครับ
สี่ท่านสุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไป ร่วมกับ นักท่องเที่ยวท่านอื่นนะครับเชิญเลยนะครับ
เดี๋ยวจะเจอกันขอบคุณมากครับที่ติดตามเพจนกแก้วมีความรักนะครับนะก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวติดตามครับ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 ขอบคุณมากครับเจอกันใหม่นะครับสวนลุงทองใบ
ครับสำหรับท่านที่มีตั๋วนั่งรถชมสวนสีเขียวนะครับ เดี๋ยวยื่นไปให้กับผมด้วยนะครับ